สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีพรีเมียม ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน 2568 นะครับ ศึกเพชรยินดีครับแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันเวลา 18 นาฬิกา แล้วก็มีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง True for You ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ ฝากผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ มวยพักยก 118 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มวยพักยกราคาสนาม เปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก 118 ก็แอดไลน์ไปที่ @py118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ <coughs> ไปดูที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 111 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์กับหลานยาโมสิทธิ์มนชัย เพชรนาคานะครับนักมวยจากโคราชซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์อายุ 18 สูง 170 เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินคว้าคอล็อกลัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดเลย แพ้คะแนนฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยที่ศึกมวยมันสนามเมือง 19 สิงหาคม 68 ตัว 112 ปอนด์ <coughs> ส่วนคู่ชกนะครับหลานยาโมสิทธิ์มนชัย นักมวยโคราชเหมือนกันอายุ 21 สูง 117 ซ้อมสิทธิ์มนชัยเป็นมวยขวาสูงยาวนะครับประเภทบูดุดันเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรง ปั้มตีดีนะครับสู้มีฮึดตลอดล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ตีโต้เพชรยินดีอะคาเดมี่ในศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็แพ้น็อกยก 2 บาลังเพชรเปิ้ลนครในศึกเพชรยินดีต่อย 112 ปอนด์คู่นี้ผู้ชนะนะครับ ผมมองไปที่เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอาวุธหลากหลายกว่าจะชนะหลานยาโมสิทธิ์มนชัยครับ คู่ที่2พิกัด 114 ปอนด์นำเจริญบุรณามวยไทยเจอกับศิวราชวรินทิดานำเจริญนักมวยจังหวัดตากซ้อมที่ค่ายมวยบุรณามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่อายุ 20 สูง 168 เป็นมวยเตี้ยหนาเตี้ยล่ำนะครับ ประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีนะครับมีฮึดตลอด สู้ดีท่าทนอดทนสูง ล่าสุดเลยชนะน็อกยก2 ใจแอนเจดีมวยไทยในศึกมวยมันสนั่นเมือง และก็ชนะน็อกยก2แสงศักดาบอยท่าฉางในศึก ท่อน้ำไทย ส่วนศิวราชนะครับนักมวยจังหวัดเลยซ้อมที่สประจักษ์ยิมอายุ 20 สูง 118 เป็นมวยขวาประเภทมวยเข่านะครับเดินเตะขวาต่อยขวาวงในขวาคอล็อกลัดตีเหนียวนะครับปลายมีฮึด ท่าทนอดทนดีล่าสุดแพ้คะแนนหยกมงคลอึ่งอุบลในศึกเพชรยินดีแล้วก็ชนะน็อกยก3ศรัทธาจิตอาสาบางแก้ว แล้วก็ชนะคะแนนเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์สำหรับคู่นี้ผู้ชนะนะครับผมมองไปที่ทางด้านของ ศิวราชวรินทิดานะครับอาวุธหลากหลายกว่าเป็นมวยกว่าจะชนะนำเจริญบุรณามวยไทยครับ คู่3นะครับพิกัด 121 ปอนด์ชลันดาบลันสารคามหรือว่าชลันพยัคฆ์3แผ่นดินเจอกันกับยอดพนมสิทธิ์แก้วประพล ชลันนักมวยกาฬสินธุ์ซ้อมดาบรันสารคามอายุ 21 สูง 169 เป็นประเภทมวยเป็นมวยขวานะครับประเภทบูดุดัน เปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวานำวงในขวาคอล็อกลัดตี แข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าแทง ยัดไส้แรงนะครับ หมัดมีหมัดมีศอกเสริมถ้าทนอดทนดี แต่ว่านะครับเป็นมวยที่ท้ายไปไม่ค่อยดีมียุบมีแผ่ว ล่าสุดแพ้น็อกยก3เพชรสงเลลาวัยมวยไทยในศึกเพชรยินดี แล้วก็แพ้คะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งในศึกมวยมันสนั่นเมือง คู่ชกครับยอดพนมสิทธิ์แก้วประพลตัวนี้ไปไปให้หายนะครับมามาให้หาย มวยจังหวัดชุมพรอายุ 23สูง170 ซ้อมที่ช่องสตาร์โบกี้เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีขวางหน้าแทงมีปั้มตี มีหมัดมีศอกเสริมหลักเหลี่ยมเชิงมวยดี IQ ดีฉลาดนะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่นานๆต่อยทีไปไปให้หายนะครับล่าสุดที่ต่อยไว้เขาชนะคะแนนศิลธรรมมราชภัฏจอมบึงในศึกเพชรยินดี ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 แล้วก็เสมอกับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยในศึกเพชรยินดีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 คู่นี้ครับผู้ชนะผมคาดว่าจะเป็นยอดพนมสิทธิ์แก้วประพลนะครับข่าวว่ามีการเคลื่อนไหวแถวภูเก็ตแถว ใต้ไว้แล้วนะครับ ก็น่าจะเอาอยู่นะครับจะชนะชลันพยัคฆ์3แผ่นดินไปได้ครับคู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างเพชรนิรันดร์ดาบรันสุรคามเจอกับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยพิกัด130 ปอนด์เพชรนิรันดร์นะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนักมวยจังหวัดสารคามอายุ 31 สูง 118 ซ้อมที่ดาบรันสารคามเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับมีทุกลูกต่อยได้ทั้งเชิงบู๊เชิงบุญดักเตะดักต่อยก็ได้หรือเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในปั้มตีแข็งแรง หัวจิตหัวใจดี ล่าสุดชนะคะแนนเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ในศึกเพชรยินดี แล้วก็แพ้น็อกยก2ฮวนกอดอนในศึก RWS นะครับส่วนคู่ชกศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยรุ่นน้องจากพัทลุงอายุ 19 สูง 174 สมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นมวยเข่านะครับแต่มีทั้งวงนอกวงใน เตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในคีบค้ำแทงดีปั้มตีแข็งแรง ล่าสุดแพ้คะแนนพงศิริสจวิชิตไปริ้วในศึกมวยดีวิถีไทยแล้วก็แพ้คะแนน1เอราวัณในศึกเพชรบัญชา ผู้นี้ผู้ชนะผมมองไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจังหวะฝีมือดีต่อยได้ทั้งเชิงบูเชิงบุญจะชนะศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับ2ตัวชอบนะครับ2ตัวชอบศึกเพชรยินดีสัปดาห์นี้ชอบไปที่ ยอดพนมปอเพชรไข่แก้วแล้วก็ชอบไปที่ เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ